ค่ะก็ในส่วนของฝ่ายความมั่นคงเองนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะรัฐบาลนะคะที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงก็จะมีการประชุมมติชนเขาใช้ศัพท์ว่ามินิครม.
ครับ
นะคะอย่างที่เราพูดกันไปว่ามี9คน9คนนี้แหละที่จะมีการประเมินสถานการณ์นะคะแล้วก็การประเมินสถานการณ์นี้ใช้ดาวเทียมเข้ามาด้วยนะคะจะมี
ครับ
ครับ
การใช้ดาวเทียมหนึ่งในนั้น2ดวงหนึ่งในนั้นคือ THEOS ของทางสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิภาคสารสนเทศหรือจิสด้าที่เราคุ้นเคยกันในช่วงน้ำท่วม
เรื่องน้ำท่วม
คือเมื่อก่อนใช้ดูน้ำท่วม
ฮะ
ค่ะ
ทีนี้ใช้ดูม็อบ
ดูม็อบ
มาดูว่าม็อบไหลมาถึงไหนแล้ว
โอ้โหสุดยอดน้องม็อบน้องม็อบ
ค่ะ ในรายงานข่าวก็บอกว่าการประชุมครม.ชุดเล็กนี่นะคะวาระสำคัญก็คือฝ่ายความมั่นคงให้เสนอให้ครม.ออกประกาศเขตพื้นที่ใช้พรบ
ครับ
การรักษาความมั่นคงภายในเพื่อให้ตำรวจสามารถ
อ่า
ควบคุมการชุมนุมในวันเสาร์นี้ได้
ครับ
ครับ
ก็มีการเตรียมการเอาไว้
ฮะ
ครับ
แต่ยังไม่ได้ชี้ออกมาใช่ไหมฮะว่าจะใช้ไม่ใช้
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันทำหน้าที่อะไรไอ้ตัวพรบเนี่ย
มันอนุญาตอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้บังคับใช้กฎหมาย
จริงๆมันไม่มีรูปธรรมที่ชัดเจนนะฮะถ้ายังไม่ได้ขึ้นถึงขั้นฉุกเฉิน
บางประการ
กับตัวอะไรล่ะ เขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ตัวกฎอัยการศึกอันนี้ขอความรู้จาก แฟนรายการด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เท่าที่เราจำได้สมัยที่คุณอภิสิทธิ์ใช้เนี่ยก็คือใช้เพื่อจะตั้งด่านตรวจอาวุธ ใช่ไหมครับที่มากกว่าการดูแลปกตินะครับแต่รัฐบาลนี้เขาก็ยังไม่ได้ใช้ตัวนี้และถ้าใช้เนี่ยเหมือนกับตัวกฎหมายเนี่ยออกมาโดยให้อำนาจครม.เป็นผู้ประกาศในแต่ละเขตจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้
ครับ ครับ ครับ
ครับต้องย้ำอันนี้ก่อนว่าคุณยังมีสิทธิเสรีภาพเต็มที่ในการแสดงออก
ค่ะ
ครับ
นะครับ
และตามหลักก็เป็นอย่างนั้นฮะคือหมายถึงว่าพอใช้กฎหมาย
ครับ
ใดแบบไม่ว่าจะเป็นกฎหมายแบบไหนเนี่ยมันจะมีผลต่อเสรีภาพ
ครับ
เช่นการตั้งด่านก็มีผลต่อเสรีภาพบางประการใช่ไหม
การในการ
ค่ะ
คือการตั้งด่านเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนไม่มีสิทธิ์ตั้งด่านแต่การตั้งด่านโดยพร่ำเพรื่อหรือตั้งด่านด้วยข้ออ้างต่างๆเนี่ย
ครับ
มันคือสกัดกั้นการเคลื่อนที่ของคนซึ่งเป็นเสรีภาพนะครับเขาจะเดินทางไปไหนก็ไปทำให้เขา
ค่ะ
ล่าช้าลงนะครับ
ฮะแต่ก็ต้องดูว่ารัฐบาลต้องประเมินสถานการณ์ว่าการประกาศใช้อย่างนี้หรือว่าการไปควบคุมมากขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
ยิ่งจะไปปลุกเร้าอารมณ์ของม็อบหรือเปล่า
ครับทีนี้ประเด็นที่น่าถกเถียงในเรื่องนี้ก็คือสรุปว่าวันนี้มันเป็นข่าวม็อบเสอ้ายหรือเป็นข่าวต้านม็อบเสอ้าย เตรียมรับม็อบเสอ้ายคือเหมือนกับตอนนี้พื้นที่เสอ้ายน้อยมากนะฮะทุกวันมีแต่ข่าวรัฐบาลเตรียมจัดการดูแลม็อบเสอ้ายศาลใช่ไหมครับแล้วก็มีข่าวพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ ค่ะ
พยายามพูดอ้อมๆเหมือนกับเป็นโฆษกม็อบเสอ้ายอ้อมๆเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าตัวคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยไม่ได้ออกมาให้แรงบวกแต่ว่า
ค่ะ
ทีมงานประชาธิปัตย์ก็ออกมาพูดโน่นพูดนี่ในระดับหนึ่ง
อาจจะเป็นเพราะว่าเสียอ้ายพูดย้ำก็พูดย้ำประเด็นเดิมนั่นก็ได้นะคะล่าสุดก็บอกว่าถ้า
ครับ
การมีผู้ร่วมชุมนุมเกิน1ล้านคนเนี่ยนะคะจำนวน1ล้านคนเนี่ยก็จะ เรียกว่ายังไงล่ะต้องดำเนินการอะไรให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นมา
ครับ น่าจะม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียวจบนะคะแต่ว่าถ้าไม่ถึง
ครับ
50,000 ก็พร้อมยุติทันทีในเวลา 11 นาฬิกา
ครับ
ซึ่งผมสงสัยมากว่าทำไมถึงต้อง 11 นาฬิกา คือพูดง่ายว่า
11 นาฬิกาคือ5 ทุ่มนะฮะหรือว่า11
11 นาฬิกา
11 นาฬิกาก่อนเที่ยงค่ะ
ก่อนเที่ยงสิฮะ
เช้าเช้านี่เลยฮะ
ค่ะ
นั่นน่ะสิฮะทำไมถึงกำหนดเวลาที่ 11 นาฬิกา
ครับ
คือพูดง่ายว่าลองนึกถึงสถานการณ์ฮะม็อบเนี่ยคนเพิ่งออกมาจากบ้าน 9 โมงเดินทางถึง นะฮะแดดยังร้อนๆ
ครับ
11 โมงเลิก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการไม่พอใจของผู้ชุมนุมจะเกิด
อืม
หรือไม่
ครับ
นะคือถ้าเอาแบบทฤษฎีแบบ คิดไปก่อนเนี่ยนะครับสุ่มเสี่ยงมากฮะคือคุณประกาศ ชุมนุมเรียกคนมาเสร็จปุ๊บ 11 โมงเลิก
ครับ
ความค้างคาของผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นเรื่องที่เสอ้ายมีประสบการณ์ไหม
ครับมีใครมี Post Today อยู่ตรงหน้าไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าจะมีประเด็นอะไรอยู่ใน Post Today ที่เซอ้ายออกมาให้สัมภาษณ์
ค่ะแต่ว่า ในการประเมินของตำรวจเองเขาบอกว่าเท่าที่ประเมินด้านการข่าวโดยเฉพาะตำรวจสันติบาลเนี่ยนะคะบอกว่าการเตรียมตัวของผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมาชุมนุมเพียงวันเดียว
ครับ
มีการ เตรียมการสำหรับการปักหลักพักค้างเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการป้องกันแก๊สน้ำตานะคะแล้วก็มี อุปกรณ์ ที่คล้ายๆที่กลุ่มพันธมิตรเคยใช้เนี่ยนะคะที่เราเคยเห็นคุ้นตาเนี่ยก็เตรียมมาพร้อมสำหรับการอยู่
ครับ
2-3 คื
ครับนั่นน่ะสิฮะคือม็อบคาดหวังว่าจะอยู่ยาว
น ค่ะ
แล้วมาถึง 11 โมงประกาศเลิก
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรคือการไม่มีใครคุมม็อบการไม่มีใครคุมม็อบเนี่ยเป็นอันตรายมาก
อืม
เป็นอันตรายมากที่จะเกิดภาวะ
อืม
แทรกซ้อนขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นภาระหนักของรัฐบาล
อืม
อันนี้คิดแบบปั่นราคาปั่นกระแส
ค่ะ
กับเขาด้วยนะแต่
ค่ะ
ผมเองยังเชื่อว่ายังไม่มีภาวะที่อารมณ์รุนแรงขนาดนั้น
อืม
ม็อบไม่ได้ถูกปลุกปั่นมาเป็นเดือนนะฮะอยู่ในระดับที่
อืม
ทุกคนพยายามจะตั้งสติและเป็นเหตุเป็นผลอยู่ผมยังคิดว่าสถานการณ์จะไม่รุนแรง
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยนะคะ ทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็เชิญ พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์หรือว่าเสอ้ายนะคะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมตามที่คณะของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เนี่ยนะคะกระทำการโดยใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่นะคะแต่ศาลเห็นว่าคำร้องนะคะยังไม่เพียงพอต่อการประกอบพิจารณาจึงได้เรียก พลเอกบุญเลิศแล้วก็พลอากาศโทวัชระฤทธาคณีนะคะซึ่งเป็นโฆษกเนี่ยมาไต่สวนเพิ่มเติมนะคะส่วนว่าศาลจะมีอำนาจสั่งยุติการชุมนุมหรือไม่เนี่ยนะคะก็จะต้องดูการพิจารณาขององค์คณะตุลาการค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
มีกราฟิกน่าสนใจของ Post Today ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับเอ๊ะน่าสนใจนะผมยังไม่เห็นภาพเหล่านี้นะครับเขาบอกว่าล้วงตับองค์การพิทักษ์สยามนะครับอันนี้ก็คือแผนของเขานะครับว่าเนี่ยจะชุมนุมตรงไหนบ้างสนามเสือป่านะครับแล้วก็มีวัดเบญจแล้วก็รอบๆตรงนี้นะครับหมายเลข3นะครับแล้วก็มีแผนขนคนนะครับเงินติดตัวยังชีพได้3วันการประจำรถคันละ2คนพันเอกเวคีเป็นผู้อำนวยการเดินทางเจอด่านห้ามเอาใบขับขี่ให้ตำรวจดูนะครับเจอเสื้อแดงป่วนให้นั่งบนรถส่งการเจรจาการส่งกำลังมาลงเตรียมรถขนาดใหญ่ข้าวเหนียว
ค่ะ
เนื้อย่างโหไปเปิดแผนก็ได้ขนาดนี้เลยครับโพสต์เดย์เขามีรายการอาหารออกมาแล้วฮะ
ครับหลายฉบับก็ลงอย่างนี้ไม่รู้ว่าเอาแหล่งข่าวมาจากไหน
ตัวข้าวเหนียวเนื้อย่างเนี่ยแหละฮะ
ครับเข้าใจว่าจะเป็นแหล่งตำรวจ
ครับ ส่วนจังหวัดเป้าหมายที่จะมากันเนี่ยครับมีตากศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับก็ทางอีสานเยอะนะครับนครราชสีมาเลยอุบลอำนาจเจริญยโสธรมุกดาหารสระบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองลพบุรีสิงห์บุรีนครนายกจันทบุรีระยองกระบี่สตูลนี่ก็คือมีทั้ง ใกล้ๆแล้วก็ไกลออกไปนะครับอันนี้
ค่ะไกลด้วยนะคะทางใต้ด้วย
ก็ ว่ากันไปนะครับว่าข้อมูลถูกต้องเป็นธรรมกับฝ่ายองค์การพิทักษ์สยามเขาด้วยหรือเปล่า
อ่า
ครับ
นะครับเพราะอย่าลืมว่าการชุมนุมของเขาก็เป็นการแสดงออกถึงสิทธิเสรีภาพดังนั้นจริงๆก็ถ้าล้วงตับต้องล้วงทั้งสองฝ่ายครับว่าฝ่ายรัฐบาลเขาเตรียมการยังไงด้วย
ค่ะ
ครับทีนี้
ค่ะ
นะครับ
กลับมาเรื่องศาลรัฐธรรมนูญนิดหนึ่งฮะ
อืม
ครับ
คือผมคิดว่าประเด็นของศาลรัฐธรรมนูญก็น่าสนใจคือมาตรา 68 เนี่ยนะครับ
ครับ
การใช้เสรีภาพในการล้มล้างรัฐธรรมนูญเนี่ยทำได้หรือไม่
ฮะ
ทีนี้ก็คือว่าตามหลักมาตรา 68 เนี่ยเราต้องยืนยันหลักการเดิมก่อนว่าอัยการเป็นคนฟ้องรับฟ้อง
ครับ
นะครับไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญแต่เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญไปวางมาตรฐานตอนพิจารณาวาระ3ก็
อืม
ครับ
เลยทำให้ขีดค่าอัยการทิ้งออกจากรัฐธรรมนูญเลยโดยศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนขีดค่าคำว่าอัยการสูงสุดทิ้ง
อืม
ทำซะเอง
ทำซะเองทีนี้คือว่าคุณเรืองไกรก็เลยไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
โดยตรง
ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณานี้ยังไงซึ่งมาตรฐานเดียวกับ ตอนพิจารณาวาระ3รัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งก็แตกต่างนะฮะอันนี้เป็นกรณีใช้สิทธิเสรีภาพ
อืม อืม
ครับ
ขัดล้มล้างหรือไม่ซึ่งระบุไว้ในรัฐธรรมนูญเลยว่าทำไม่ได้แต่กรณีแก้ไขเป็นอำนาจหน้าที่ของสภาที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
อืม
เท่ากับการล้มล้างรัฐธรรมนูญหรือไม่
อืม
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาว่าคือศาลเนี่ยเมื่อรับฟ้องเมื่อคุณบอกว่ามาตรา 68 ศาลพิจารณาได้เนี่ย
ครับ
กรณีนี้เนี่ยต้องพิจารณาว่า เข้าข่ายล้มล้างรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งผมคิดว่าก็น่าสนใจมันจะเป็นมาตรฐานต่อไป
ค่ะ
อาจารย์ตระกูลมีชัยบอกว่าถ้าเกิดศาลชี้ว่าทำไม่ได้
อืม
เสียอ้ายผิด มันจะเท่ากับว่าการชุมนุมจะเกิดขึ้นไม่ได้อีกเลย
อืม
เอ้ยการชุมนุมมันเกิดขึ้นได้เลยครับถ้าเกิดเป็นการชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกแต่ไม่ได้
ครับ ซึ่งมันจะไปขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลยว่า
คือการเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกเป็นการชุมนุมปกตินะฮะใครๆก็ทำได้เพียงแต่ว่าการชุมนุมในการลาออกโดยการเปลี่ยนระบอบการปกครอง
ครับ
อืม
ที่คือลาออกให้มีการเลือกตั้งเนี่ยเหมือนพูดง่ายๆเหมือนที่เสื้อแดงเขาชุมนุมว่า
ค่ะ
ให้ลาออกมาเนี่ยทำได้เพียงแต่ว่า
ครับ
มันต้องไปดูว่าการมาชุมนุมมันไปทำให้เสรีภาพคนอื่นเขาเสียหรือเปล่าเช่น
อืม
ไปทำให้แต่ละพื้นที่เช่นไปยึดสนามบินหรือว่าไป ถูกกล่าวหาว่าไปทำให้การค้าการขายเขาทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ต้องไปตีความในรายละเอียดแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ดีจะมาบอกว่าชุมนุมเพื่อ
อันนั้นก็ไปว่าที่อาจารย์มีชัย
ใช่ไหม จาตระกูล
ตระกูลมีชัยแล้วกันนะครับ
ครับจาตระกูลอยู่ที่คณะผมเองครับ
ก็เชื่อว่ายังไงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องพิจารณาข้อ เรียกข้อคำร้องของคุณเรืองไกรอย่างรอบคอบนะคะเพราะว่าก็เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงนะ
ครับ ฮะถ้าจะวิจารณ์ตรงนี้ผมคิดว่าก็ไม่ควรเพราะว่ายังไม่ได้จับอาวุธไม่ได้อะไรเลยคือ
ค่ะ
เขาใช้สิทธิเสรีภาพ
ครับ
คนเราควรจะมีสิทธิ์ใช้เสรีภาพอยากได้เผด็จการก็มา
ครับ
ผมคิดว่าเขาควรจะมีเสรีภาพ
ค่ะเมื่อสักครู่อาจารย์พิชญ์เอาข้อมูลจาก Post Today ใช่ไหมคะที่
ครับ
ล้วงตับองค์การพิทักษ์สยามมติชนเขาก็มีอีกมุมหนึ่งเขาลำดับความเป็นมาขององค์การพิทักษ์สยามนะคะ
ครับ และ ครับ
ภาษาอังกฤษนี่ภาษาไทยเขามีอพสใช่ไหมคะภาษาอังกฤษก็คงจะ
ครับ
PSO มั้งคะ Protect สยาม
และ
Organization นะคะ
ครับ
อันนี้คนละอันกับที่อาจารย์ชาญวิทย์เขาเสนอเรื่องให้กลับไปใช้ชื่อสยามนะฮะ
ค่ะก็เปิดตัวครั้งแรก 16 มิถุนายน
ผมและห่วงอาจารย์ชาญวิทย์จริงๆครับ
55 นะคะ ก็ปีนี้เองนะคะว่าเสอ้ายเนี่ยเป็นประธานจัดทำบุญประเทศครั้งใหญ่ภายใต้ชื่อรวมพลังพิทักษ์สยามที่ท้องสนามหลวงครั้งนั้นเนี่ยมีคนมาร่วมประมาณ
ครับ
1,000 คนทางฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลเองก็ยังไม่ได้ประเมิน ว่าจะมีความเคลื่อนไหวที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะแต่ว่าช่วงปลายเดือนตุลาก็ที่เพิ่งผ่านมานี่เองที่ใช้สนามม้านางเลิ้งเป็นสถานที่ชุมนุม
ครับ
ครั้งนั้นเนี่ยหน่วยงานด้านการข่าวของรัฐบาลก็ประเมินไว้ไม่มากเป็นหลักพันแต่ปรากฏมากัน 30,000 ก็เลยนำมาสู่การที่จะมีการชุมนุมใหญ่รอบที่2วันเสาร์ที่
ครับ
24 พฤศจิกายนนี้
ซึ่งนี่แหละฮะทำให้ผมคิดว่ามันเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ตอนนี้ถึงปั่นฉากกันซะน่ากลัวเลย
มีคำถามว่า
ปั่น
คือ หวั่นกลัวกันเกินไปไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าดูจากการชุมนุมครั้งใหญ่ครั้งพีคของพันธมิตรเนี่ยนะฮะ คนก็ประมาณแสนไม่เกิน
ครับ
นะครับแต่ว่าคราวนี้ว่ากันด้วยกัน500,000หลักล้านซึ่งไม่รู้ว่าเอาตัวเลขมาจากไหนแล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าสถานการณ์พีคในระดับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในยุคนั้น
ครับ
นะครับหรือการชุมนุมของเสื้อแดงเองเนี่ย
ครับ
ก็ 300,000 400,000 นะครับก็ไม่ได้ถึง 500,000 อยู่ดีนั้นการปั่นฉาก เพื่อให้ผลมันออกมาเวลาผลออกมาน้อยเนี่ย มันจะทำไปลดคือลดพลังลด power ของผู้ชุมนุมหรือเปล่า ของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยามหรือเปล่าว่าเห็นไหมไม่ได้ตามนั้นต่างจากเดิมที่
ครับ
ค่ะ
ประเมินน้อยแล้วมาใหญ่เนี่ยตกใจกันหมด ครับ
คือต่อให้เขามาน้อยก็ไม่ควรจะเป็นประเด็นที่จะไป
ถูกฮะ
กล่าวหาอะไรเขามากมายเพราะว่าคือประชาชนเขามีสิทธิ์ที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นแต่ตอนนี้มันเหมือนไปปั่นราคาเขาทางอ้อมอ่ะ
ถูกฮะ ถูกฮะ แล้วก็ไม่
ใช่ไหมฮะไปสร้างแรงกดดันให้เขาด้วย
ครับ ใช่แล้วก็ปั่นซะจน
นะครับ
คือเป็นฝ่ายเรียกแขกมากๆอ่ะคือฝ่ายรัฐบาลเองกลายเป็น
อืม
เรียกแขกมากกลายเป็นปั่นซะจน
ครับ
เกิดความน่ากลัว
ผมคิดว่าส่วนที่น่าสนใจกลับหายไปในวันนี้เช่นคือการตั้งมินิครม.ย่อยผมคิดว่าเป็นสิ่งดีในแง่ที่ว่าจะชี้ให้เห็นว่าการตัดสินใจมันมีคือการที่เราเรียกว่า
ค่ะ
cabinet เนี่ยมันเป็น collective decision ก็คือ
ค่ะ
การตัดสินใจร่วมใช่ไหมแต่จริงๆน่าจะพูดไปด้วยว่าไอ้ครม.ย่อยเนี่ย จริงๆแล้วถ้าจะประชุมเนี่ยจะเชิญคณะกรรมการสิทธิ์จะเชิญฝ่ายโน้นฝ่ายนี้เข้าประชุมด้วย
อืม
เพื่อให้ภาพที่เคยพยายามพูดตั้งแต่แรกว่าจะเชิญคนโน้นคนนี้เนี่ยมันดูมีลักษณะของการใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินใจเสียตั้งแต่วันนั้น
ครับ
นะครับฉะนั้นคนหน่วยงานต่างๆที่จะเป็นห่วงเป็นใยสถานการณ์เนี่ยก็ควรจะเข้ามามีส่วนร่วมในการมาตั้งคำถามกับ
ค่ะ
รัฐบาลในการชุมนุมด้วย
อืม
ในการดูแลการชุมนุมนะครับเพื่อจะได้ทำให้มันเป็นมาตรฐานใหม่
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าเขาสั่งไม่ได้นะฮะ
ที่ดี ครับ
ครม.เนี่ยจะไปดึงสั่งให้องค์กรอิสระมาร่วมเนี่ยไม่ได้
ไม่คือเชิญมานะครับผมคิดว่าควรจะเชิญ
เชิญมาก็ ข่าวเนี่ยไม่ได้อยู่ในชุดครม.นะแต่บอกว่าจะเชิญไปดูม็อบเพื่อดู
ใช่
ค่ะ
ว่าการจัดการม็อบเป็นไปตามหลักสากลแ
ครับ
จะเป็นการเชิญโดยตำรวจ
ต่ ใช่ครับแต่ก็ดูเหมือนว่าองค์กรอิสระก็จะปฏิเสธ
อืม
นะฮะเขาปฏิเสธเพราะว่าไม่ใช่หน้าที่แล้วก็จะกลายเป็นการสร้างความชอบธรรมยามที่จะต้องเกิดการปราบปรามจริงๆ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเวลาให้ดอกไม้เขาเนี่ยได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะอีกประเด็นหนึ่งที่ก็น่าสนใจนะคะเพราะว่ามีรัฐมนตรีบางท่านในรัฐบาลออกมาบอกว่าเสียอ้ายเนี่ยไม่ใช่ตัวจริงอ้าวแล้วใครล่ะเป็นตัวจริงนะคะเรามาดูโครงสร้างต่อนะคะเขาบอกว่าประธานมี3คนนะคะเรียงลำดับ
อ้าว ครับ
รองประธานมี3คนก็คือคุณสมพศปิยะอุยพลเรือเอกเอกชัยสุวรรณภาพและพลเอกณัฐชัยเพิ่มทรัพย์นะคะแล้วก็มีตำแหน่งกรรมการกิตติมศักดิ์4คนนะคะอันนี้คุ้นชื่อกันทั้งนั้นนะคะศาสตราจารย์ดร.ปราโมทนาครทัพคุณไพศาลพืชมงคลนะคะนายแพทย์อรรถสิทธิ์สุคนธาภิรมนายประสิทธิ์ชัยทองพันธ์นะคะกรรมการก็มีคุณวรินทร์เทียมจรัสนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์นะคะคุณวิรัตรัตนชาติแล้วก็ในส่วนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ครับ อ่า
อีกส่วนหนึ่งนะคะที่เข้ามาร่วมประกาศตัวชัดเจนก็นาวากาศตรีประสงค์สุนสิรินะคะ
แต่ปราโมทนาครทัพนี่ก็ยังเพิ่งโดนไปกรณี ม็อบสนามบินไหมฮะ
ครับ อันนั้นโดนเพราะว่าไม่มาตามหมายเรียก
ใช่แต่ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาในคดีนั้นใช่ไหมฮะผู้ถูกกล่าวหาเอาพูดแบบให้นุ่มๆหน่อยครับก็
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่ก็คือก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่
ค่ะ
นะครับก็ว่ากันไปงานนี้
ค่ะ
นะครับอ่ะ
ก็
ค่ะ
เหลืออีกแค่ 2 วันเอง
ดูเสาร์อาทิตย์วันที่ 24ครับ
ค่ะก็ปิดท้ายด้วยแผนกรกฎสั้นๆนิดนึงนะคะแผนกรกฎ 52เนี่ยนะคะก็ปรับมาจากแผนกรกฎ48ซึ่งมีการใช้ในการ
ครับผม ครับคืออะไรแผนกรกฎ
ดูแลความเรียบร้อยของการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะ
ครับ
ก็มีขั้นตอนหลักๆ4ขั้นตอนขั้นแรกก็คือการเตรียมการก่อนเกิดเหตุหน่วยงานนี้จะต้องประสานงานด้านการข่าวแล้วก็เตรียมกำลังซักซ้อมกันอย่างเต็มที่ขั้นที่2ก็คือขั้นของการเผชิญเหตุนะคะเมื่อมีความไม่สงบเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
จะต้อง ให้มีการจัดส่งกำลังตำรวจเข้าไประงับเหตุในท้องที่นั้นๆนะคะแล้วก็แยกพื้นที่เกิดเหตุออกจากพื้นที่ทั่วไป
ครับ ครับ
มีการเริ่มดำเนินการรักษาความปลอดภัยสถานที่และบุคคลสำคัญนะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้การต่อรองหรือปฏิบัติการโดยใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักอันนี้คือขั้นตอนการเผชิญเหตุนะคะ
ครับ
ขั้นตอนที่3ก็คือใช้กำลังเข้าคลี่คลายสถานการณ์ถ้าขั้นที่1เจรจาต่อรองหรือปฏิบัติการไม่เป็นผลเนี่ยนะคะผู้บัญชาการเหตุการณ์จะสั่งใช้กำลังเข้าแก้ไขสถานการณ์นะคะ
ครับ
กรณีไม่สงบจากเหตุชุมนุมหรือว่ามีการละเมิดนำไปสู่ความรุนแรงเนี่ยให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็กรณีที่มีการชุมนุมเรียกร้องกระทำผิดกฎหมายชัดเจนให้ผู้บัญชาการเหตุการณ์พิจารณาดำเนินการตามความจำเป็นเร่งด่วนนะคะแล้วก็ถ้ามีการใช้กำลังเข้าแก้ไขสถานการณ์ก็ต้องเป็นไปตามสมควรแก่เหตุนะคะก็มีลำดับของการใช้ก็คือการแสดงกำลังของตำรวจนะคะแล้วก็การใช้คำสั่งเตือนการใช้มือเปล่าจับกลุ่มขั้นที่4ก็คือการใช้มือเปล่าจับ
ครับ
ล็อกบังคับขั้นที่5ก็คือการใช้เครื่องพันธนาการยิงปืนตาข่ายขั้นที่6การใช้คลื่นเสียงขั้นที่7การใช้ น้ำฉีดนะคะแล้วขั้นที่8การใช้อุปกรณ์เคมีอย่างแก๊สน้ำตาสเปรย์พริกไทย
ครับ
ขั้นที่9ก็ใช้กระบองนะคะแล้วก็ใช้อาวุธที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างกระสุนยางหรือว่าอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้า
ครับนี่ก็จะเป็น
นะคะ นี่เป็น
ขั้นนะครับคือประกาศออกมาเราก็จะได้ติดตามตรวจสอบด้วยว่าเจ้าหน้าที่รัฐนั้นได้ทำถูกขั้นตอนหรือเปล่าเพราะว่าการดูแลม็อบที่ดีมันก็จะสะท้อนถึงความเป็นประชาธิปไตย
ขั้น ค่ะ ค่ะ
ของสังคมด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับผู้บัญชาการเหตุการณ์รอบนี้ก็คือพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชา รองผบ.ตร.นะคะแต่ถ้าในกรณีที่จะมีการใช้ประกาศพรบความมั่นคงแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วก็จะเป็นผู้อำนวยการรับผิดชอบ
ครับ
ละค่ะ
ครับ
เราจะพักช่วงนี้กันสักครู่นะคะช่วงหน้าอาจารย์พิชญ์มีแวดมุมที่น่าสนใจนะคะจากสื่อของจีนจากการเดินทางมาเยือนของนายกรัฐมนตรีของจีนเวินเจียเป่าค่ะ กลับมาช่วงที่3ของ Wake Up Thailand นะคะท่านผู้ชมก็ส่ง SMS เข้ามาเรื่อยๆนะคะ4640298ค่ะส่วนใหญ่เป็นความเห็นอะไรคะอาจารย์พิชญ์
ก็มีหลายอันนะครับที่ว่าคือนอกจากไม่พอใจผมเป็นเรื่องปกติของแต่ละวันแล้วเนี่ยผมว่าอันที่ผมชอบที่สุดวันนี้ก็คือขอลอยกระทงกับหวานใจก่อนค่อยแช่แข็งได้ไหม <laughs> คือเขาคงกลัวว่าตอนลอยกระทงแล้วกระทงจะไม่ไป
ครับ
<laughs> อันนี้น่ารักดีนะครับมีอารมณ์ขันนะ
ว่าแต่ลอยกระทงเมื่อไหร่ฮะ
28ค่ะ
อ๋อครับ
พุธหน้าใช่ไหมครับใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
วันพุธหน้าครับอย่าลืมนะอย่าลืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับได้ลอยกระทงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าได้ลอยกระทง
มั่นใจขนาดนั้นเลยมั่นใจขนาดนั้นเลย
คือตอนนี้เนี่ยคืออีกศาสตร์หนึ่งที่เขาให้ความสนใจคือโหราศาสตร์แต่อันนี้ดิฉัน
ว่ายังไง
บอกว่าเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะโปรดใช้
ครับ
ครับ
วิจารณญาณในการรับฟังคือ โหรหลายท่านนะคะก็ออกมาทำนายใกล้เคียงกันว่าสถานการณ์มันจะยืดเยื้อแล้วจะอาจจะยืดเยื้อไปถึงปีหน้าอาจจะมีสถานการณ์รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ว่า ครับ
อืม
เพราะว่าดวงดาวเคลื่อนดวงดาวยกอะไรกันเนี่ยนะคะอธิบายในภาษาโหราศาสตร์ไม่ถูกแต่ว่าที่โหรแต่ละท่านทำนายทายทักออกมาก็เป็นไปในทางลบซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ค่ะ
ครับ อ่ะ
มาที่
เถียงไม่ออกครับถ้าเป็นเรื่องโหร
คือต้อง <laughs> อันนี้ต้องจัดอีกรายการหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าความเขาเรียกว่าไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่เขา
มาที่การเดินทาง เยือน ประเทศไทยของนายกรัฐมนตรีเวินเจียเป่าซึ่งก็กำลังจะครบวาระนะคะสิ้นสุดแล้วสื่อไทยก็อย่างที่คุณชูวัสไปพูดไปต้นรายการว่าก็มีมาทำความตกลง
สิ้นสุดแล้ว ครับ
ครับ
กันนะคะก็หลายเรื่องด้วยกันสินค้า
ครับ
ครับ
เกษตรเรื่องข้าวที่เป็น MOU แต่ว่าประชาธิปัตย์เขาก็มีการ ออกมาทักท้วงว่าไม่ใช่ MOU นี่เหมือนปุยนุ่นนะคะเพราะว่าไม่มีการระบุว่าจะซื้อขายกันจำนวนเท่าไหร่ปริมาณอย่างไร
ครับ ปริมาณเท่าไหร่ ฮะ
เวลาช่วงเวลาด้วยนะคะ
เวลา ครับเพราะว่าคือปัญหาคือรัฐบาลไปเปิดข่าวว่าจะ5ล้านตัน3ปีคือรวมแล้ว 15ล้านตัน
ครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามาถึงเนี่ยไม่ใช่คือไม่ได้ล็อกปริมาณขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ล็อกช่วงเวลาขนาดนั้นแต่
แต่เขาเชื่อว่าเป็นสัญญา
เป็นสัญญาสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษ
ค่ะแล้วก็
นะครับแต่ว่าเขาก็มียอดสั่งซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอครับรอบแรก
ครับยอดสั่งซื้อนี่ก็ยังเป็นอัตราเหมือนกับทุกปีประมาณนั้นก็คือแต่ละปีจีนจะสั่งซื้อเราประมาณ
ครับ
300,000 ตัน
ครับ
ครับ
ซื้อไปแล้ว
ค่ะ
ฮะแต่ปีนี้ขายได้แพงขึ้นครับเพราะราคาข้าวที่เราเก็บไว้เนี่ยมันสูงขึ้น
ค่ะ
ครับ
ในมุมประเทศไทยเนี่ยก็มองถึงเมกะโปรเจกต์ที่จะดึงนักลงทุนจีนเข้ามาใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง
ครับ ครับ
แล้วก็โครงการป้องกันน้ำท่วม
ครับครับ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ชักชวนให้ไปลงทุนที่โครงการถวายนะคะ
ถวาย
ครับ
ด้วยนะคะแต่มุมจีนล่ะคะอาจารย์พิชญ์
ครับ มุมจีนก็รู้ได้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ภาษาจีนนะครับแต่ว่าดูซินหัวของจีนที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับดูบนหน้าจอก็จะเห็นนี่เป็นหน้าจอใหญ่ของเขานะครับอันนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปบ้างแล้วเพียงแต่ว่าข่าวใหญ่สุดอันนี้ก็คือการที่
ค่ะ
เวินเจียเป่าเนี่ยมาเมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ East Asian การประชุมของพวกบรรดาผู้นำในEast Asian ด้วยนะครับจริงๆเขาทำเว็บใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับมีแบนเนอร์เลยนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับในตัวเว็บเนี่ยนะครับแล้วก็มีข่าวใหญ่ๆเนี่ยครับมาพบคุณยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็
ค่ะ
จะเห็นภาพจำนวนมากของเวินเจียเป่าที่มาเนี่ยนะครับก็จะเห็น photo อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตล่าสุดที่เข้าเฝ้านะครับแต่เห็นการเรียงลำดับภาพให้ดีเนี่ยนะครับก็จะเริ่มจากดูทางขวานะครับพบนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ครับคือถือว่าเป็น Official Visit คือการเยือนอย่างเป็นทางการนะครับมาพบพลเอกเปรมเราชอบแซวกันว่ามาพบทำไมนะครับการ address หรือการระบุว่ามาพบทำไมเนี่ยครับก็คือในฐานะที่พูดง่ายๆเป็นประธานองคมนตรีนะครับจากนั้นก็จะมีภาพพบ คนจีนคนทะเลนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็อันนี้ก็ มาเจออีกหลายๆคนนะครับก็แต่ว่าโดยตัวข่าวเองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ค่อนข้างไม่ได้ลงรายละเอียดเหมือนบ้านเราว่ามาพูดเรื่องอะไรก็จะพูดถึงว่าเป็น
อืม
มิตรกันมานานนะครับแล้วก็ได้รับ เขาเรียกอะไรนะ ความกรุณาจากราชวงศ์ในการ
ค่ะ
สนับสนุนในการได้เข้าพบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อืม
นะครับก็ยืนยันความสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ
ครับแต่ไม่ได้ลงข่าวละเอียดเพราะว่าเป็นข่าวทางการหน่อยแต่จะเห็นการเล่นภาพของทางจีนด้วย
อืม อืม
ครับ
นะครับแต่นี่เป็นทริปใหญ่จริงๆไม่ใช่ว่าทริปเล็กๆทริปเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ในภาพรวมของการเยือนเอเชียเลยนะครับของนายกรัฐมนตรีเขา
ค่ะ อืม
ครับนอกจากลงนามก็เมื่อวานก็ดูเหมือนว่าจะมีไฮไลท์หนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดศูนย์วัฒนธรรม
นะครับ
ค่ะ
ไทยจีน
อ๋อเหรอผมนึกว่าไฮไลท์คือแพนด้า
ซึ่ง มี
อืม
นั่นด้วยนั่นก็ด้วยนะแต่แพนด้าก็อาจจะเบาๆ
ค่ะ
ครับ
กระแสไปหน่อยหนึ่งแต่ว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ศูนย์วัฒนธรรมก็แนะนำให้ไปชมฮะเพราะว่าก็น่าชมจริงๆ
ครับ เป็นยังไง
นะครับก็คล้ายๆศูนย์วัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นคืออยู่ใกล้ๆกัน
อ่า
อืม
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันตรงข้ามก็เป็นรู้สึกจะเป็นสถานทูตเกาหลีหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะ
อ่าครับ
ฮะก็มีบริเวณมีสวนแบบจีนมีอาคารแบบจีนโมเดิร์น
อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการตกแต่งมีนิทรรศการ
ครับ
อืม
นะครับ
เห็นเขาชอบแซวกันไง
แล้วก็มีเวทีด้วย
ว่าถนนรัชดานี่มีศูนย์วัฒนธรรมหลายแบบ
ครับ
นะครับพอขึ้นศูนย์วัฒนธรรมก็จะเจอหลายวัฒนธรรมมาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับในสถานีศูนย์วัฒนธรรม
ค่ะ
ฮะ
นะครับ
ค่ะ
อ่า
เมื่อการเยือนของบรรดาผู้นำประเทศนะคะมหาอำนาจผ่านพ้นไปก็แล้วก็ภารกิจต่างประเทศก็ต้องหนักหน่วงสำหรับนายกยิ่งลักษณ์นะคะ
ครับ ครับ
ทำให้นายกเองไม่มีเวลาที่จะมา ให้ความสนใจหรือว่าเพ่งความสนใจไปที่ประเด็นเรื่องของการรับมืออภิปรายไม่ไว้วางใจมากนักนะคะเมื่อวานก็เลยมีการเรียกประชุมรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาหารือนะคะ
ครับ
ซึ่งคุณวราเทพรัตนากรนี่แหละเป็นคนพูดว่า นายกนี่มีภารกิจต่างประเทศมากแต่เชื่อว่ามีเวลาเตรียมตัวในวันที่
ครับ
24 เนี่ยนะคะก็น่าจะเพียงพอแล้วก็นายกเองเนี่ยจะชี้แจงเองแน่นอนนะคะแต่ท่านลงไปในรายละเอียดเนี่ย
ครับ
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการกำกับการสั่งการโดยตรงนะคะก็จะให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ชี้แจงนะคะ
ครับ ครับ
ก็มี2ศึกค่ะอภิปรายทั่วไปของวุฒิสภานะคะวันที่ 23 นะคะ
อืม ครับ
ตั้งแต่ 13 นาฬิกา ขออภัยค่ะ 13 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะแล้วก็ ในส่วนของวันที่ 28 อันนี้สวนะคะหลังลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ ครับ
ก็จะอภิปรายต่อไป
ทีนี้ผมงงเหมือนกันก็คือเขามีการอภิปรายเหมือนเป็นโหมโรงอะฮะมีก่อนหนึ่งวัน
นะคะ
คือเขา
ค่ะ
แล้วก็มี
ขอ 2 วัน
หลังหนึ่งวัน
อืม
เขาขอ2 วันแต่เวลาไม่ลงตัว ก็สวก็เลยต่อรองว่าทั้งนั้นก็เป็นโดดไป28ก็ได้คือพูดง่ายๆว่ารัฐบาลจะเจอทั้งเปิดท้ายปิดท้าย23สว24ม็อบเสอ้าย
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ26 27เป็นอภิปรายของฝ่ายค้าน
ครับ
25 25 25
25 26
25 26 คืออาทิตย์จันทร์ก็
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือตั้งแต่เจอตั้งแต่ศุกร์
ครับ
ค่ะ
ครับศุกร์คือสวเสาร์เส
ฮะ
อืม
อ้าย
ฮะแล้วก็ตาม
อืม
อาทิตย์จันทร์
สว 28อีกวัน
อาทิตย์จันทร์ฝ่ายค้านวันจันทร์สวแถลงปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจใหญ่
ค่ะ อืม
ครับ
โอ้โหนี่คือพูดง่ายเจอสามประสานเลย
ฮะ
อืม
นะครับ
4-5 วันนี้ก็ไม่ต้องไปไหนฮะดูทีวี
ครับ
ค่ะ
ครับอ่ะ
ครับอ่ะ
ครับ
นะก็
หนักหน่วงอยู่
ลุ้นฮะผ่านอาทิตย์นี้ไปก็คงจะทำงานทำการกันได้ฮะคงจะเที่ยวปีใหม่กันอย่างสบายใจนะครับหวังว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
ก็ยังตามต่อเนื่องนะครับเมื่อวันก่อนนะครับเมื่อวาน2 วันก่อนสิฮะ
ครับ
มี การไต่สวนการตายนะครับเป็นนัดสุดท้ายของลุงบุญมีนะครับลุงบุญมีนะครับซึ่งมีประเด็นน่าสนใจเพราะว่าพันตำรวจโทสาธิตภักดีนะครับผู้
อืม
ครับ
ชำนาญการสน.บางรักนะครับมาให้การซึ่งเป็นผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการให้การฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยยอมรับว่า
ครับ
ค่ะ
บริเวณที่ คุณลุงบุญมีเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตรงบ่อนไก่เนี่ยนะฮะ
ครับ
มีการปฏิบัติการจริงแต่กระสุนที่ใช้เป็นกระสุนซ้อมนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งคุณสาธิตนะครับบอกว่าจากหลักฐานเป็นภาพถ่ายภาพวิดีโอจากช่อง7นะครับรวมทั้ง เสียงจากการสัมภาษณ์ลุงบุญมีก่อนเสียชีวิตนะครับเนื่องจากคือยังไม่ได้ตายในที่เกิดเหตุนะฮะมาตายทีหลังคือได้สัมภาษณ์ไปเนี่ยก็พบว่า
ครับ ครับ ครับ
ให้ผู้ชำนาญการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูภาพลักษณะของการใช้อาวุธปืนซึ่งพิจารณาหากว่าจะเป็นกระสุนซ้อมหรือกระสุนจริงเนี่ยก็พบว่าถ้าเป็นกระสุนซ้อมเนี่ยต้องมีการคัดปลอกกระสุนออกแต่ตามวิดีโอไม่มีการดึงคันลังลูกเลื่อนเพื่อคัดปลอกกระสุน
ค่ะ อืม
นะครับซึ่ง ไม่มีการดึงคันลังเพื่อคัดปลอกกระสุนผู้ชำนาญการก็อธิบายว่าจะต้องมีอะแดปเตอร์คือถ้าไม่มีคันลังตัวนี้เนี่ยก็ต้องมีอะแดปเตอร์สวมไว้ที่ปากลำกล้อง เพื่อจะให้มันเพิ่มแรงดันแล้วก็ดีดลูกกระสุนออกเองแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีอีกเหมือนกัน
อืม
คือตัวหลักฐานนี้ ผู้ชำนาญการและการอธิบายทางเทคนิคแบบนี้เนี่ยมันชัดเจนว่า ไม่ใช่กระสุนซ้อม แต่
อืม
อืม
เป็นการใช้กระสุนจริง
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือพอผมอ่านเจอตรงนี้ก็อึ้งเพราะนี่ก็
ครับ
อืม
เป็นอาจจะเป็นครั้งแรกที่มีคำยืนยัน จากฝ่ายเทคนิค
ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคอืม
คือจำนวนด้วยหลักฐาน
นะครับ ครับ
ค่ะ
ใช้ศัพท์ง่ายๆ
ครับเมื่อปากสุดท้ายจบแล้วนะก็จะมี
ครับ
ค่ะ
พิจารณาตัดสินกันนะฮะในเดือนหน้า
อืม
ครับ
นะ
ครับเดี๋ยวกลับมาเจอข่าวเรื่องอีกคู่หนึ่งฮะคุณสุกำพลกับคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ นะคะแล้วก็มีข่าวดีๆนะคะซึ่งยังไม่ได้รับการยืนยัน
ครับ
ครับ
ของราชวงศ์อังกฤษด้วยค่ะ
ครับ
กลับมาช่วงสุดท้ายของ Wake Up Thailand นะคะ
ครับ
เรื่องที่ยังคาศาลอยู่นะคะกรณีของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอันนี้คุณอภิสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ครับ
ครับ
ในการที่จะไปแก้ข้อกล่าวหานะคะ
ครับ
ครับไปฟ้องศาลปกครอง
อืม อืม
ครับจริงๆคุณอภิสิทธิ์ไปฟ้องศาลปกครองนะฮะก็เป็นข่าวในบางกอกโพสต์ก็มีในข่าวไทยก็มีแต่ประเด็นง่ายๆคือศาลยังไม่ตัดสิน
ครับ
นะครับ
อืม
ยังไม่รับฟ้องครับ
ครับใช่ไหมยังเขาบอกว่ายังอะไรล่ะ คือรอก็ให้ส่งหลักฐานเพิ่ม
ครับ
ใช่ไหมครับก็คือ
ครับคือ ทั้ง พลเอกสุกำพล
ครับ
กับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปชี้แจงแล้ว
อืม
ครับผม
นะฮะแต่ศาลก็ยังไม่พิจารณาว่ารับฟ้องหรือไม่รับฟ้องแต่ขอเรียกเอกสารก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่ะก็ยังลุ้นต่อไปครับคุณอภิสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ยังลุ้นต่อไปแต่ในระหว่างที่ยังลุ้นต่อไปก็ยังทำหน้าที่ได้